อุบายขั้นต่อมาของอปราชิตะ ในการดึงดูดใจผู้คนให้เข้ามาฟังธรรม ก็คือการนำลูกแก้วอัญมณีขนาดใหญ่เท่าผลแตงโม มาถวายแด่พระวิปัสสีพุทธเจ้า และได้กราบทูลกับท่าน ข้าแต่พระพุทธองค์ ข้าพเจ้าขอได้นำอัญมณีนี้ วางไว้แทบเท้าของพระพุทธองค์ด้วยเถิด ข้าพเจ้าหมายจะให้ผู้คนทั้งหลายที่เข้ามาฟังธรรมของพระองค์ ได้เห็นความงดงามแห่งอัญมณีนี้ และได้เห็นรัศมีอันเรืองรองของพระองค์ด้วยพระเจ้าข้า จากนั้น พระวิปัสสีพุทธเจ้าก็ได้ตรัสอนุญาตให้อปราชิตะทำตามที่เขาขอ อปราชิตะจึงได้นำลูกแก้วอัญมณีขนาดใหญ่ และมีแสงสุกสว่างสวยงามนั้น มาวางแทบเท้าของพระพุทธองค์ ในยามที่ฝูงชนพากันมาเข้าเฝ้าเพื่อฟังธรรม พวกเขาก็จะได้เห็นแสงอันงดงามเรืองรองจากแก้วมณีขนาดใหญ่ลูกนั้น และได้เห็นรัศมีอันงดงามผ่องใส ของพระวิปัสสีพุทธเจ้าด้วย ความงดงามที่ดวงตาได้เห็นแก้วมณีขนาดใหญ่ และความงดงามในใจที่เกิดขึ้นเมื่อได้ฟังธรรม ก็บังเกิดขึ้นกับสาธุชนมากมายที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ณพระคันธกุฎีแห่งนั้น ทำให้เหล่าฝูงชนพากันบรรลุธรรมกันทั่วหน้า สร้างความปลาบปลื้มและดีใจอย่างที่สุดให้แก่เศรษฐีอปราชิตะ